อ้าว เออ เห่ากลับเลยลูก อืม คิดว่าเห่าเป็นคนเดียวหรือไง อ้าว ไม่ใช่คอกหนูนะนี่ จะมาเข้าคอกนี้บ่ กลมกลืนเหมือนกันแม่ตัวเท่ากัน
แม
หนูเข้าไม่ได้
่
อืมมาให้หนูตัวโตๆเหมือนพี่ๆเขาก่อนเข้ามาเล่นตรงนี้ มีใครเห็นน้องพลอยบ้าง น้องพลอยอยู่ไหนนะ หาไม่เจอเลย ว้ายอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเออเออโอ้โห ตัวเล็กมากหาไม่เจอหาน้องพลอยไม่เจอเลย สวัสดีค่ะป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 ะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอาบน้ำแต่งตัวสวยไปหาตาเร็วเร็วเร็ว
มานอนนี่นะ
ไปเที่ยวไปเที่ยววันนี้ไปเที่ยว เธอเห่าเราเรากินใบขนุนบ้านเธอก็ได้ อืมอย่านะ อย่าอย่าอย่าอืมอืมอ้าว เออ เห่ากลับเลยลูก อืม คิดว่าเห่าเป็นคนเดียวหรือไง บ้าหรือเปล่า อืม เห่ามาก็เห่ากลับ ไม่โกงใครทั้งนั้น ไปไหนเนี่ย บ้านนี้มีกองฟางไหม ไปไหน ไปไหนนี่ พี่วัวเขาไม่อยู่หรอกวันนี้ มาเล่นกับพี่วัว แต่พี่วัวเขาไป อ่า ทุ่งนาแล้วนะคะ พี่วัวเขาไปทุ่งนาแล้ว อ้าว ไม่ใช่คอกหนูนะนี่ จะมาเข้าคอกนี้บ่ กลมกลืนเหมือนกันแม่ตัวเท่ากัน หนูเข้าไม่ได้ อืมมาให้หนูตัวโตๆเหมือนพี่ๆเขาก่อนเข้ามาเล่นตรงนี้ อืม มีอะไรหม่ำได้หรือเปล่า โอ้ยพุงเนาะพุง
เฮ้ยพอแล้วลูก
เฮ้ย
ขโมยต้นขนุนเขาลูก
ต้นขนุนทำไมทำไมชอบกินใบขนุนจังเธอ
เป็นยามันอร่อยด้วยนะ
เป็นยาด้วยเลยเนาะ อืม ไปกำฉันแน่นเลยแม่ขอกินหน่อยสิ ขอกินตรงไหน เอ้า หันหนีเลยนะคะ ฉลาดแฮง เอ้ย
เฮ้ยมานี่
ใบขนุนใบมะยม ใบมะม่วงนะคะ ที่น้องกินเป็น ออกมาออกมาเร็วๆ ออกมาเร็วๆ พ่อเก็บมะยมให้ลูกชิมดูหน่อยสิว่าอู้แล้วเขารีบวิ่งไปไหนนะ เขารีบไปไหนนั่น อ๋อ เห็นต้นขนุนไว้ เห็นต้นขนุนอยู่เหรอ เขารีบไปไหน นี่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 ชิมมะยมป้าดูก่อนสิอร่อยไหม อู้ทำไมดกจังเลยคะไหนอู้ดูมะยมนะคะ ดูค่ะ อาชิมมะยมก่อนเขาจะกินมะยมไหม กินมะยมหรือเปล่า
อร่อยมาก
อู้ถูกใจอ่ะเก็บมะยมหน่อยพ่อ
อุ้ยสูงมากเลยลูก
<laughs> น้องพลอยน้องพลอยเก็บมะยมเป็นไหม น้องพลอยเก็บมะยมเป็นหรือเปล่าโอ้โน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  พอแล้วพ่อพอแล้ว เก็บโอ้ยแม่ล่วงโอ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นอ้วน นั่นไง หักมาทั้งกิ่งเลย <laughs>
อ่ะ เอาลูกอ่ะ
อันนี้อันนี้ป้อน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 มะยมเร็ว
มาลองกินมะยมสิจ้ามาข้องบอลจ้า
อ่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าน้องบ่อพลอยวันนี้มากินมะยมหน้าบ้านคุณป้า จะมีรสชาติยังไงจะชอบไหม ขอจับตำลึงก่อนแล้วกัน
เฮ้
มาเร็ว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 นี่แม่จะให้กินอันนี้
อืมอร่อยมากเลยนะเนี่ย
อียม
เลย มันจะไปหักต้นไม้ป้าหมดแล้วนะลูกน้อย
<laughs> ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกนี่เร็ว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  มะยมอยู่นี่เร็ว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 ไม่ต้นมะยมรอแล้วเร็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 ว อ้าว นี่นี่นี่แม่ได้มะยมนี่หม่ำหม่ำเร็วหม่ำหม่ำเร็ว พ่อให้หม่ำมะยมเร็วอ่ะพ่อป้อนอ่ะให้พ่อป้อนอ่ะ
เออเฮ้
อ่ะอ่ะอ่ะพ่อป้อนมะยมพ่อป้อนมะยมอ่ะ งาม งาม งาม
ตาเยิ้ม
อือหือโอ้ขายทิ้งไม่กินมันเปรี้ยว
เนี่ย
<laughs> เขาไม่กินหรอกมันเปรี้ยวไอ้แดงๆนี่คือวาดรูปเมื่อวานนะคะ ยังติดอยู่เลย <laughs> ไปพ่อหนีเลยอือไม่มีใครรักหรอก เฮ้ย อันนี้ไปเล่นบ้านพี่บัวนะคะแต่ว่าพี่บัวไม่อยู่บ้านก็เลย กลับก่อนแล้วลงไปไหน ไปใส่นั่น เอา ไปเดินเล่นแล้วไปแอบพี่บัวเหรอ หืม <laughs> ไม่อยากเดินเข้าไปด้วยหรอก ไปทำอะไรนั่น อุ้ยเขากลัวอะไรเขากลัวอะไร เออโอ้เขาไล่ไก่เขาไล่ไก่นู่นนะ <laughs> ฝูงไก่อยู่ตรงนู้น ดูค่ะดูค่ะ เดินดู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 เขาเดินไปไล่ไก่ <laughs> ไล่ไก่ด้วยอย่ามายุ่งกับต้นหญ้าพลอยนะ เออ โอ้โห หายไปในสวนกล้วยแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> อ้าวน้องพลอยอยู่ไหนอ่ะ มีใครเห็นน้องพลอยบ้าง น้องพลอยอยู่ไหนนะหาไม่เจอเลยว้ายอยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยเฮ้ย เออ เออ โอ้โหตัวเล็กมากหาไม่เจอหาน้องพลอยไม่เจอเลย โอ้โห แวะมาเล่นซ่อนแอบแป๊บหนึ่งนะคะ ไปแล้ว คือพุงใหญ่มาก พุงป่องมากเด็กน้อยคนนี้
เอาลูกไปไปเยอะเยอะเยอะไป
ปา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 พ่อเขาหนีแล้วอุ้ย อุ้ยเขาหนีแล้ว เขาหนีแล้วเขาหนีแล้ว เพิ่งอาบน้ำมาด้วยนะคะนี่ตอนเช้า คือเดินแบบพุงแบบกระเพื่อมขึ้นเลยนะคะ อันนี้ก็มาเดินเล่นซ่อนแอบ เก็บพุทราหน่อยเร็วลืมพุทราหรือยัง ต้นพุทรานะคะต้นนี้อุ้ยดูค่ะ ผลเต็มต้นเลยอืมเก็บก่อนแล้วกัน พุทราบาดมือด้วยลูก อ่ะเดี๋ยวแม่เก็บให้แม่เก็บให้อ่ะอ่ะหาตรงไหน ตรงไหนมีลูกเยอะๆตรงไหนมีลูกเยอะๆอันนี้เป็นพุทราบ้านเราธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารไม่มีอะไรอย่างแน่นอน พุทราบ้านๆเลย โอ้ยมักแห้งแม่มักแห้งเดี๋ยวแม่เด็ดให้ อ่ะ อร่อยนะคะ แต่ถ้าเราจะเอิ้นว่าบักทันนะคะ บักทันอืม อืมอือถูกใจ ชอบกินมากเลยพุทรา ถ้าพุทราปลอดเอ่อปลอดสารเอ่อธรรมชาติแบบนี้นะคะให้น้องกินได้เลยนะคะเอาเอาเก็บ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 โอ้ยไม่ถึง <laughs> ยังตัวเล็กอยู่นะคะยังตัวเล็กอยู่ ยังตัวเล็กจะขึ้นเก็บพุทรายังไงดีเนี่ย หนึ่งสองอือพูดเก็บพุทราเก็บพุทรา <laughs> ไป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  ไปดูยายทวดที่ทำกับข้าวหรือยังไป โอ้ดูพุงป่องพุงปลิ้นนะคะอือเก็บพุทรา <laughs> ไป วาย ยืนเก็บพุทราจนตดแตกเลยนะคะวันนี้ <laughs> โอ้ย อันนี้กินอะไรอีก อันนี้ก็ยอดยอดมะขามอ่อนนะคะ ยอดมะขามอ่อนน้องก็กินได้ หม่อนยายเอาไว้เอาไว้ทำผ้าถุงผ้าไหมใส่ไว้ให้หนูใส่ตอนหนูโต นี่นะคะชะอมก็กินอะทีนี้อะ กินทุกอย่างอืม ผักตรงนี้คือผักคุณยายทวดปลูกไว้เองนะคะ ของบ้านเราเองไม่มีสารไม่มีอะไรอย่างแน่นอน
มันจะอร่อยแท้ชะอม
ดูค่ะ ไขว่ห้างกินเลยทำไมจะโอ้ยมีความสุขแท้เด็กคนนี้นี่ฮะ โอ้โห กินตำลึง ชอบกินตำลึงมากเลยนะคะ ตำลึงแก่ตำลึงเอ่อไม่แก่ก็กินหมด อืม โอ้โห โอ้เป่าลมใส่แม่ด้วย นี่นี่นี่ตำลึงนี่มากินตำลึงนี้เร็วโอ้โหไปไหนน่ะเอ้ยเอ้ย เอ้ย ไปทำอะไรคนเดียวนั่น
ดูเลย ไอ้
<laughs> มานี่เร็วมานี่เร็วโอ้ยแม่เก็บตำลึงไว้ให้ลูกสาวก่อนนะคะ เขาจะชอบกินตำลึงมากตำลึงนี่ก็เป็นยาเหมือนกันนะคะ ตำลึงหมดแล้ว นี่นี่นี่ไม่ได้อะไรนี่ มาพ่อมา นี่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 แม่ได้หม่ำหม่ำเร็ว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 โอ้รู้เรื่องรู้เรื่อง ไม่หม่ำบอ หม่ำหรือเปล่าอ่ะอ่ะหม่ำอ่ะหม่ำ ถูกใจชอบจังเลยแม่ โอ้โห ชอบกินตำลึงนะคะ สาวเอ่อหุ่นหุ่นหมีนะคะชอบกินตำลึงกินผักกินชะอมนะคะ โอ้โห ดูค่ะ กินเอ่อ ยอดมะขามอ่อนนะคะอร่อย อือหือ กินผักริมรั้วเก็บผักริมรั้ว <laughs> ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อไปทุกคลิปเลยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรคุณแม่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเด็กน้อยตัวอ้วนด้วยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้จะพาอ้วนไปพักผ่อนแล้วออกมาชมวิวชมนกชมไม้นานแล้ว นะโอเคขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ